สวัสดีครับ วันนี้วันที่
19
19 กุมภาพันธ์ 2559 นะครับ ลูกค้ามาติดกันขโมย KSR นะครับ อันนี้เว็บไซต์กันขโมยรถ .com นะ Facebook กันขโมยรถนะครับ อันนี้รถใหม่นะครับ ไมล์รถอยู่ที่ 65 กิโลนะครับ เดี๋ยวมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูกุญแจไปนี่นะสองครั้ง ติดเลย เครื่องจะเงียบนะครับ KSR เรากดดับเครื่อง ถ้ากดล็อกปิดเสียงกดล็อกสองครั้งนะครับ ใครโดนรถเรานะครับ ไม่รบกวนชาวบ้าน ตัวรถจะไม่ร้องนะครับ จะร้องต่อเมื่อมีคนมาแทงนะครับ สมมตินี่กุญแจผีนะครับ แทงเข้าไป ปิดปุ๊บกันขโมยราคา 1,300 นะครับ ร้านมี 3 สาขานะครับ มีห้วยขวาง สมุทรปราการ แล้วก็เชียงใหม่นะครับ โอเคครับผมครับ เว็บ Facebook นะครับ กันขโมยรถนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ